เมื่อเราได้รับวัตถุดิบชั้นดีซึ่งก็คือเนื้อร้องในรูปแบบกลอนแปดที่ผ่านการคัดสรรถ้อยคำอย่างประณีตมาแล้ว ขั้นตอนต่อมาที่เปรียบเสมือนการเติมจิตวิญญาณให้ตัวอักษรคือการทำดัดแปลงทำนองที่คุ้นเคยลงไปในเนื้อหาเหล่านั้นเพื่อสร้างร่างจำลองของท่วงทำนองในจินตนาการให้ปรากฏออกมาเป็นเสียงที่จับต้องได้จริง ในเชิงปฏิบัติการหลักการสำคัญในขั้นตอนนี้คือการลดทอนความซับซ้อนของการประพันธ์เพลงลงโดยการหยิบยืมโครงสร้างทางดนตรีที่ผ่านการพิสูจน์ความไพเราะมาแล้วจากเพลงสากลหรือเพลงยอดนิยมที่เราได้ยินจนคุ้นหูเป็นอย่างดีมาเป็นแม่แบบในการขับร้องเบื้องต้น การเลือกเพลงที่มีจังหวะเรียบง่ายและมีความมั่นคงของเมโลดี้อย่างเพลงสุขสันต์วันเกิดหรือบทเพลงป๊อปจังหวะฟังสบายที่มีทางคอร์ดไม่ซับซ้อนจนเกินไปจะช่วยให้นักแต่งเพลงมือใหม่สามารถมองเห็นภาพรวมของความสัมพันธ์ระหว่างวรรคตอนในกลอนกับจังหวะจะโคน ในดนตรีได้อย่างชัดเจนรวดเร็วยิ่งขึ้นกว่าการพยายามเค้นทำนองใหม่จากความว่างเปล่าซึ่งมักจะนำไปสู่ความติดตันทางความคิดในระยะแรกเริ่มขององค์การฝึกฝนประสบการณ์จริงจากการทำเวิร์กช็อปแต่งเพลงพบว่าเมื่อเรานำเนื้อร้องกลอนแปดไปลองสวมทับในเพลงที่คุ้นเคย จิตใต้สำนึกจะเริ่มทำงานในการปรับเปลี่ยนระดับเสียงและระยะเวลาการลากเสียงให้เข้ากับความหมายของคำที่สื่อออกมาโดยอัตโนมัติ ซึ่งนี่คือกระบวนการขัดเกลาทำนองในระดับพื้นฐานที่ทรงพลังที่สุดและเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้นักแต่งเพลงสามารถก้าวข้ามกำแพงความกลัวที่ว่าตนเองแต่งทำนองไม่เป็นไปได้อย่างเด็ดขาด ในการฝึกปฏิบัติขั้นตอนนี้นักแต่งเพลงควรเริ่มต้นจากการลองทำทำนองเปล่าๆ โดยยังไม่ต้องมีเครื่องดนตรีประกอบเพื่อสำรวจช่วงเสียงหรือเรนจ์ของเนื้อร้องที่แต่งขึ้นมาว่ามีความลื่นไหลเพียงใดเมื่อต้องเปล่งเสียงออกมาจริงๆ การเลือกใช้เทคนิคการลากเสียงในคำสุดท้ายของแต่ละวรรคให้มีความยาวสั้นต่างกันตามอารมณ์เพลงที่ต้องการสื่อสารคือศิลปะที่ช่วยสร้างเอกลักษณ์ให้เกิดขึ้นกับบทเพลงชิ้นนั้นได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ เช่นหากเนื้อร้องพูดถึงความเงียบเหงาในยามค่ำคืน การเลือกทำนองที่เน้นการทิ้งช่วงเสียงให้ยาวและแผ่วเบาจะช่วยเพิ่มมิติของความเหงาให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นในขณะที่หากเป็นเรื่องราวของความตื่นเต้นหรือความสุข การเลือกใช้จังหวะที่กระชับและมีการสะบัดเสียงในปลายคำจะช่วยสร้างความรู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้นมาได้ทันที ทฤษฎีดนตรีเบื้องต้นบอกเราว่าท่วงทำนองที่ดีควรมีการเคลื่อนที่ของโน้ตที่ทั้งราบเรียบและมีการก้าวกระโดดอย่างเหมาะสมเพื่อไม่ให้เพลงดูราบเรียบจนเกินไปจนน่าเบื่อ การใช้กลอนแปดเป็นฐานจะช่วยบังคับให้เราลงจังหวะตกในคำสำคัญสำคัญได้โดยง่ายเพราะจังหวะของภาษาไทยในกลอนแปดมักจะลงล็อกพอดีกับจังหวะที่หนึ่งและ จังหวะที่สี่ของห้องเพลงสี่สี่อยู่แล้ว การฝึกฝนในลักษณะนี้จะช่วยสร้างทักษะการฟังที่เฉียบคมและทำให้เราเข้าใจถึงโครงสร้างภายในของบทเพลงยอดนิยมว่าเขามีการจัดวางความสัมพันธ์ระหว่างเสียงร้องและดนตรีอย่างไรจึงสามารถครองใจผู้ฟังมาได้อย่างยาวนานหลายศตวรรษนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ข้อแนะนำเพิ่มเติมสำหรับผู้เริ่มต้นคือการลองนำเนื้อร้องชุดเดิมไปลองร้องในทำนองเพลงที่ต่างสไตล์กันอย่างสุดขั้ว เช่นลองนำกลอนแปดเรื่องความเศร้าไปสวมลงในทำนองเพลงที่มีจังหวะสนุกสนานเพื่อสังเกตดูว่าอารมณ์ของคำเปลี่ยนไปอย่างไรตามบริบทของดนตรี การทดลองเช่นนี้จะช่วยเปิดวิสัยทัศน์ทางดนตรีให้กว้างไกลขึ้นและทำให้เราไม่ยึดติดกับรูปแบบเดิมๆจนเกินไปนักจนสามารถสร้างสรรค์สิ่งใหม่ที่น่าตื่นเต้นออกมาได้ในที่สุด ประสบการณ์จากการแต่งเพลงประกอบภาพยนตร์หรือโฆษณาสอนให้รู้ว่าบางครั้งการขัดแย้งกันระหว่างเนื้อหาและทำนองก็อาจสร้างเสน่ห์ที่คาดไม่ถึงขึ้นมาได้ เช่นกันหากมีการจัดวางที่ชาญฉลาดพอ การฮัมเพลงไปเรื่อยๆในขณะที่ทำงานอดิเรกอื่นหรือเดินออกกำลังกายจะช่วยให้ทำนองเหล่านั้นค่อยๆตกผลึกและกลั่นกรองจนเหลือเพียงเส้นเสียงที่ไพเราะที่สุดและเหมาะสมกับเนื้อร้องที่สุดโดยที่เราไม่ต้องกดดันตนเองจนเกินไป ความลับของการแต่งเพลงที่ประสบความสำเร็จคือการปล่อยให้ความเป็นธรรมชาติและความรู้สึกนำทางในขณะที่ยังคงรักษากรอบโครงสร้างที่เราวางไว้ตั้งแต่ต้นอย่างมั่นคงและเชื่อมั่นในสัญชาตญาณทางดนตรีที่มีอยู่ในตัวเราทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ในขั้นตอนนี้คือการบันทึกเสียงทุกความคิดสร้างสรรค์ที่เกิดขึ้นในขณะนั้นไว้ทันทีโดยใช้เครื่องมือที่หาได้ง่ายที่สุดอย่างโทรศัพท์มือถือ เพราะทำนองที่ยอดเยี่ยม มักจะแวบเข้ามาเพียงชั่วครู่แล้วจางหายไป หากเราไม่รีบจดจำไว้ในรูปแบบของเสียง การกลับมาฟังเสียงฮัมของตนเองในภายหลังจะช่วยให้เรามองเห็นจุดบกพร่องและจุดเด่น ของทำนองนั้นๆได้ดีกว่า การพยายามจำไว้ในสมองเพียงอย่างเดียว นักแต่งเพลงอาชีพหลายท่านมักจะมีสมุดจดบันทึกและไฟล์เสียงสั้นๆ เก็บไว้นับพันชิ้นเพื่อนำมาปัดฝุ่นและพัฒนาต่อเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม การฝึกฝนบันทึกเสียงและลองฟังซ้ำจะช่วยพัฒนาทักษะการวิจารณ์งานตนเองอย่างสร้างสรรค์และทำให้เรากล้าที่จะตัดส่วน ที่ไม่จำเป็นทิ้งไปเพื่อให้เหลือเพียงเนื้อเน้นๆที่ทรงพลังที่สุดสำหรับเพลงแรกของเรา การยอมรับในเสียงที่แท้จริงของตนเองโดยไม่กังวลเรื่องความเพี้ยนหรือคุณภาพการบันทึกคือทัศนคติที่ถูกต้องสำหรับการเริ่มต้นเพราะสิ่งที่เราต้องการในจุดนี้คือไอเดียและโครงสร้างดนตรีเบื้องต้นที่จะนำไปสู่ความสมบูรณ์แบบ ในขั้นตอนถัดไปของการจัดวางลงในโครงสร้างเพลงที่ซับซ้อนขึ้นอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพสูงสุดในการสื่อสารศิลปะออกไปสู่โลกภายนอก เมื่อเราเริ่มมั่นใจในทำนองที่ฮัมขึ้นมาจากการดัดแปลงเพลงที่คุ้นเคยแล้ว เราจะเริ่มสังเกตเห็นว่ามันมีบางโน้ตหรือบางช่วงตอนที่เริ่มหลุดพ้นจากเพลงแม่แบบเดิมและกลายเป็นสิ่งใหม่ที่เป็นของเราเองอย่างแท้จริง ซึ่งนี่คือจุดเริ่มต้นของการสร้างสรรค์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด การค่อยๆ ปรับเปลี่ยนโน้ตทีละตัวหรือเปลี่ยนจังหวะการร้องให้ต่างไปจากเดิมเล็กน้อยจะทำให้เพลงแรกของเรามีเอกลักษณ์และไม่ซ้ำใครอย่างสิ้นเชิง ความสุขที่ได้ยินเนื้อร้องที่ตนเองแต่งโลดแล่นอยู่บนท่วงทำนองที่สร้างขึ้นมาเองนั้นคือรางวัลที่ประเมินค่าไม่ได้สำหรับการทำงานหนักในขั้นตอนนี้ การหมั่นฝึกฝนฮัมเพลงในระดับความเร็วที่ต่างกันและการลองเปลี่ยนคีย์เสียงให้เข้ากับโทนเสียงที่เป็นธรรมชาติของตนเองจะช่วยให้การร้องเพลงนี้มีความมั่นใจและถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้อย่างดีเยี่ยมที่สุดในบรรดางานศิลปะทั้งหมดที่มนุษย์จะสร้างสรรค์ขึ้นมาได้ด้วยหัวใจและเสียงของตนเองเพื่อมอบเป็นของขวัญให้แก่ตนเอง และผู้อื่นรอบข้างในฐานะนักแต่งเพลงรุ่นใหม่ ที่พร้อมจะก้าวไปสู่ขั้นตอนสุดท้ายของ การวางโครงสร้างเพลงให้เป็นระเบียบตามมาตรฐานสากลต่อไปอย่างสง่างามและมีความภาคภูมิใจในผลงานที่สร้างขึ้นจากความเข้าใจ ที่ถ่องแท้ในหลักการ ที่สืบทอดกันมาเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้แก่ผู้คนทั่วทุกมุมโลกในทุกยุคสมัยที่เสียงดนตรียังคงทำหน้าที่เยียวยาและขับเคลื่อนหัวใจของผู้คนให้ก้าวเดินต่อไปข้างหน้าด้วยความหวังและความรักอันเป็นนิรันดร์